ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงกิจกรรมเกมการศึกษาค่ะ เอ๊ะวันนี้นะคะ คุณครูแพรมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยค่ะ เด็กอยากรู้หรือเปล่าเอ่ยว่ามีเกมอะไร อ่ะเดี๋ยวคุณครูแพรนะคะ ขออนุญาตแนะนำชื่อเกมก่อนเลย อ่ะ เกมวันนี้นะคะ เกมการศึกษา หน่วยที่หนึ่งปฐมนิเทศ ชื่อเกม จับคู่ภาพของใช้กับโครงร่าง
อีกครั้งได้ไหมคะ
ได้ค่ะคุณครูแพรว ชื่อเกมนะคะ จับคู่ภาพของใช้กับโครงร่าง อ่าเอ๊ะคุณครูแพรวคะ แล้วข้อตกลงในการเล่นเกมเนี่ยเรามีอะไรบ้างคะ
อ่าข้อตกลงในการเล่นเกมของเรานะคะคุณครูแพรเราจะเล่นเกมกันเป็นกลุ่มใช่ไหมคะดังนั้นเมื่อเราเล่นร่วมกับเพื่อนน่ะเราจะต้องแบ่งปันเพื่อนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ แย่งกันเล่นได้ไหมคะ
อ่าไม่ได้ใช่ไหมคะนอกจากนี้นะคะให้เด็กๆนะคะเมื่อเล่นเสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบเก็บนะคะให้คุณครูตรวจสอบความถูกต้องของเกมก่อนนะคะจากนั้นจึงค่อยเก็บค่ะและในการเก็บของเรานะคะเมื่อเล่นเสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะเก็บเข้าอาอาจจะเป็นถุงนะคะหรืออาจจะเป็นสิ่งที่เป็นกล่องเป็นตะกร้านะคะให้เด็กๆนะคะเก็บให้เรียบร้อยค่ะ
และเมื่อเด็กๆเล่นเสร็จแล้วเก็บเข้าที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆสามารถที่จะวนเกมนะคะ โดยใช้เกมเก่าจากในระดับชั้นอนุบาลสองเทอมปลายวนกลับมาเล่นได้อีกใช่ไหมคะคุณครูแพรว
ใช่แล้วค่ะ เอาละค่ะคุณครูแพรคุณครูแพรวนะคะตื่นเต้นมากๆเลยค่ะว่าวันนี้เกมของเราเนี่ยเล่นอย่างไรและทำไมถึงมีสองชุดล่ะคะ
ที่เกมของเรานะคะมีสองชุดก็เพราะว่า เกมที่อยู่ในถุงนี้นะคะจะเป็นเกมขนาดจริงที่เด็กๆนะคะจะได้เล่นกัน ส่วนเกมที่อยู่ในตะกร้านะคะ อ่ะอยู่ในตะกร้านะคะก็คือเกมที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะ ให้เด็กๆนะคะได้เห็นได้ชัดมากยิ่งขึ้นเมื่อคุณครูสาธิตการเล่นเกมค่ะ
ใช่แล้วค่ะเอาละค่ะเรามา สังเกตร่วมกันก่อนดีไหมคะ
ดีค่ะคุณครูแพรวเราจะมาสังเกตร่วมกันนะคะว่าภาพนะคะมีภาพอะไรบ้าง
อ่ากลุ่มแรกที่เรานำมาสังเกตนะคะจะเป็นภาพเลยใช่ไหมคะ
อ่ะเด็กๆลองสังเกตนะคะช่วยคุณครูแพรกับคุณครูแพรวดูนะคะว่าภาพแรกของเราเนี่ยเป็นภาพอะไรคะ
อ่า
เก่งมากค่ะ เป็นภาพแปรงสีฟันค่ะ ภาพต่อไปเป็นภาพอะไรคะ เยี่ยมมากค่ะ เป็นภาพแก้วน้ำมีหูนั่นเอง ภาพนี้ล่ะคะ
ได้ยินเสียงตอบกลับมาว่ารองเท้าค่ะ
เยี่ยมมากๆค่ะ ภาพต่อไปคือภาพอะไรคะ ลองสังเกตดูสิคะ
เป็นภาพเสื้อนั่นเองค่ะ
อ่า ภาพสุดท้ายค่ะ เก่งมากค่ะ เป็นภาพกระเป๋าผ้าค่ะ
ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะเรามีทั้งหมดกี่ภาพนะคะคุณครูแพร
อ่า คุณครูแพรวนะคะ ลองอ่าเรียงนะคะ ทีละภาพดูสิคะ แล้วนับไปพร้อมกันนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ภาพค่ะ
อ่ะอันนี้เป็นภาพที่
หนึ่
หนึ่ง
ง
ภาพที่
สอง
สอง ภาพที่
สาม
ภาพที่สี
สี่
่ และภาพที่
ห้า
เยี่ยมยอดมากเลยค่ะ
มีทั้งหมดกี่ภาพคะ
มีทั้งหมดห้าภาพด้วยกันค่ะคุณครูแพร
เยี่ยมมากๆค่ะ ภาพของใช้ของเรามีห้าภาพ ทีนี้เราจะไปดูที่ภาพโครงร่างของเราบ้างนะคะ ภาพโครงร่างนี้นะคะ ก็จะเป็นภาพโครงร่างของของใช้เหมือนกันค่ะ ให้คุณครูแพรวนะคะ วางแบบ กระจายนะคะ
ได้เลยค่ะขอกระจายทั้งตรงข้างหน้าของคุณครูแพรวและคุณครูแพรเลยนะ
ได้เลยค่ะ
เพราะว่า เราจะแบ่งกันเล่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ กระจายไปก่อนนะคะ ขออนุญาตนะคะ
อ่ะขยับนิดนึงขอบคุณค่ะคุณครูแพร
ขยับนิดนึง อ่ะทีนี้เรามาสังเกตนะคะ ภาพแรกของเราก่อนเลยค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆสังเกตดูภาพแรกนะคะ คือภาพอะไรเอ่ย
อ่า
กระเป๋าผ้านะคะ เราจะมาลองดูว่าภาพโครงร่างไหนคือภาพกระเป๋าผ้าคะ
อืมได้ยินเสียงบอกว่าภาพนี้ใช่ไหมคะ
คุณครูแพรวลองเอาไปอ่าเทียบดูสิคะว่าใช่หรือเปล่า อ่าเด็กๆลองดูสิคะใช่ไหมคะ
เอไม่น่าจะใช่นะคะคุณครูแพร
อ่ะทีนี้เด็กๆลองดูใหม่
ภาพนี้หรือเปล่านะ
เด็กๆว่าใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ใช่เลยค่ะ
ถ้าใช่แล้วเราก็ทำการจับคู่เลย เลื่อนมาชิดกันเลยอ่า
ต่อไปเรามาดูภาพที่สองกันเลยค่ะ
ภาพที่สอง
ภาพที่สองคือภาพเสื้อนั่นเอง แต่เอ๊ะ โครงร่างไหนคือเสื้อนะ
อืมให้คุณครูแพรเลือกดีกว่าค่ะว่าภาพไหนคือเสื้อ
คุณครูแพรนะคะ จะขอลองสังเกตดูนะคะ เอ๊ะ ถ้าเป็นอันนี้ ถ้าเป็นภาพนี้ ภาพโครงร่างนี้ เด็กๆคิดว่าใช่หรือเปล่าคะ
อืม
ดูจากลักษณะแล้ว
เด็กๆบอกไม่น่าจะใช่นะคะ เพราะว่าภาพโครงร่างนะคะมีขนาดเล็กกว่าภาพของของใช้อีกค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ขนาดเล็กกว่า เพราะฉะนั้นไม่ใช่นะคะ เราลองเลือกภาพอื่นดูซิ คุณครูแพรวลองเลือกสิคะ
คุณครูแพรวนะคะ คิดว่าต้องเป็นภาพนี้ค่ะ
เพราะว่าอะไรคะคุณครูแพรว
เพราะว่าโครงร่างนะคะ ถ้าคุณครูแพรวสังเกตนะคะ มีความคล้ายกันมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ อ่ะ พอถูกต้องแล้วเราก็นำไปจับคู่ให้ชิดกันเลยค่ะ
ค่ะอ่ะ ภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพของรองเท้านั่นเองค่ะ เอ ให้คุณครูแพรเลือกดีกว่าค่ะ
คุณครูแพรนะคะ ขอเลือกเป็นภาพนี้ถูกไหมคะ
โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ เราก็ทำการจับคู่เลยดีไหมคะ
ดีค่ะ
ลาก อ่า เลื่อนเข้ามาชิดกันเลย ติดกันเลยนี่เรียบร้อยค่ะ
ภาพต่อไปเป็นภาพแก้วน้ำมีหูค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เอ๊ะ ภาพนี้หรือเปล่าคะคุณครูแพร
โอ้คุณครูแพรว่าไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าขนาดของโครงร่างเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่าเล็กกว่าใช่ไหมคะอยู่
ใช่แล้วค่ะ
อ่า
งั้นต้องเป็นภาพนี้แน่ๆเลย ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
คุณครูแพรวก็จะจับคู่เลย
เหลือภาพสุดท้ายแล้วภาพแปรงสีฟันนั่นเองค่ะ เด็กๆคิดว่าถูกต้องหรือยัง
โห
ถูกต้องแล้วแน่ๆเลยอ่า
เก่งมากเลยอ่า
อ่าวิธีการเล่นก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะ จะเป็นการฝึกการสังเกตนะคะ ซึ่งคุณครูปลายทางสามารถให้คำแนะนำกับเด็กๆได้นะคะ
ค่ะ อย่างที่บอกกันไปนะคะว่าเมื่อเล่นเสร็จแล้วนะคะ ให้คุณครูนะคะ กับเด็กๆช่วยกันตรวจสอบความถูกต้องของเกมนะคะ ว่าจับคู่กันได้ถูกต้องหรือไม่นะคะ จากนั้นจึงค่อยเก็บและเปลี่ยนเกมนะคะ
ค่ะ อ่าเด็กๆอยากเล่นกันหรือยังเอ่ย
โอ้โห เสียงตอบกลับมาดังชัดมากๆเลยค่ะว่าอยากเล่นแล้วครับ อยากเล่นแล้วค่ะ
ถ้าอยากเล่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมการศึกษากันนะคะ ให้เวลากี่นาทีดีคะคุณครูแพรว
อ๋อให้เวลา ห้านาทีดีไหมคะ ทันไหมเอ่ย
ทันไหมนะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราลองดูนะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาสรุปกิจกรรมร่วมกันค่ะ
อ่าทันนะคะ อ่าลองดูก่อน ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เกมสนุกกันไหมเอ่ย เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้การเล่นร่วมกันนะคะ การทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ อีกทั้งนะคะได้ฝึกการสังเกตรวมถึงการ พิจารณาในการจับคู่ด้วยใช่ไหมคะ
โอ้โห เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เด็กๆหลายคนนะคะ ก็มีการนะคะปรึกษาเพื่อนด้วยนะคะคุณครูแพรวว่า
อืม
เอ๊ะ แบบนี้คู่แบบนี้ถูกหรือเปล่า ภาพนี้คู่ภาพนี้ถูกหรือเปล่านะคะ มีการพูดคุยกันด้วยค่ะ
ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ คุณครูปลายทางนะคะ อย่าลืมสังเกตพฤติกรรมของเด็กๆนะคะ ว่าเด็กๆนะคะสามารถเล่นเกมได้อย่างถูกต้อง และทำงานร่วมกับผู้อื่นได้หรือไม่นะคะ รวมถึงการเล่นการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆก็ได้ทำกิจกรรมนะคะ สนุกๆเยอะแยะมากๆเลย อ่าไหนลองทวนนะคะ ไหนลองสรุปมาให้คุณครูฟังหน่อย อย่างเช่น อ่ากิจกรรมแรกกิจกรรม สนทนาข่าวและเหตุการณ์นะคะ เราทำอะไรกันไปบ้างคะ
ได้ยินเสียงเด็กๆตอบมาว่า ได้เล่าให้เพื่อนๆและคุณครูฟังว่าตอนปิดเทอมหรือปิดภาคเรียนเนี่ยไปที่ไหนมาบ้างและทำกิจกรรมใดบ้างค่ะ
เก่งมากค่ะ ต่อไปกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะเด็กๆทำอะไรกันบ้างคะ
เด็กๆบอกว่าได้เคลื่อนไหวอยู่กับที่เคลื่อนไหวเคลื่อนที่และได้เคลื่อนไหวเลียนแบบท่าทางของเพื่อนด้วยค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปกิจกรรมเสริมประสบการณ์วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้อะไรไปบ้างคะ
ได้ยินเด็กๆตอบว่าได้รู้จักชื่อครูประจำชั้นแล้วก็ได้แนะนำตัวกับเพื่อนๆค่ะ
โอ้โห น่ารักมากๆเลยค่ะ จำได้เก่งมากๆเลย ต่อไปนะคะ กิจกรรมศิลปะเด็กๆได้ทำอะไรกันไปบ้างคะ
ได้ยินเสียงเด็กๆตอบว่าได้ทำกิจกรรมเยอะมากเลยใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นการปั้นดินน้ำมันวาดภาพนะคะครูแพรการร้อยนะคะและการตัดนั่นเองค่ะ
โอ้โหเยี่ยมมากๆเลยค่ะและกิจกรรมสุดท้ายนะคะที่เราทำไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือการจับคู่อะไรนะคะเด็กๆจับคู่ภาพของใช้กับโครงร่างนั่นเองค่ะ
ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะกิจกรรมของเราก็หมดเพียงเท่านี้นะคะก่อนที่เราจะลากันนะคะคุณครูแพรเรามาร้องเพลงกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลาพบกันด้วยรอยยิ้มพบเจอวันหน้ายิ้มกันหน่อยสิจ๊ะโบกมือ bye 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 ค่ะเด็กๆแล้วพบกันใหม่นะคะ